สวัสดีครับ วันนี้พวกอยู่กับพวกเรา Nut Card พวกเราอะไรวะอยู่คนเดียวอยู่กับผมโมดนะครับจาก Nut Card Channel อีกแล้วเย้ คลิปก่อนหน้านี้ เรารีวิวของ Booster Box ของ มาสเตอร์จู่โจมครั้งเดียวกับต่อเนื่องไปเดี๋ยววันนี้เราจะมา รีวิว Starter Deck ของชุดนั้นเหมือนกัน ชุดนี้จะใช้ชื่อว่า V Starter Deck ทุยลิ้นพัน V Starter Deck Challenge นี่กล่องเป็นแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเราจะ close up เข้ามาให้ดูตรงโต๊ะเลยนะ ครับอย่างที่บอกครับวันนี้เราจะมารีวิว Starter Deck ชุดใหม่ของ Pokemon Trading Card Game นะครับ V Starter Deck Challenge นะครับผม ความพิเศษของ Starter ชุดนี้ก็คือ เป็นชุดแรกครับที่ มี โปเกมอน VMAX อยู่ในกล่อง Starter นะครับผมวู้โอ้สุดยอดเดี๋ยวเราจะเปิดยกแถวให้ดูเลยนะครับว่า เปิดมาแถวนึงเนี่ยมันจะได้ ตัว VMAX กี่ใบนะครับเดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยแล้วก็จะให้ดูของใน Starter ด้วยนะครับว่าให้อะไรมาบ้างคุ้มไหมอะไรอย่างนี้ ก็1แถวจะมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 กล่องนะครับผมเดี๋ยวเรามาไล่กันเลยกล่องแรก เปิดมา หน้าตากล่องครับก็จะเป็นประมาณนี้ อย่างหน้ากล่องดูนี่เลยจะมี คาแม็ก VMAX ครับผมฟูจิงิบานะ VMAX ครับผม แล้วก็จะมี V ของ วูลาโอสตัวจู่โจมครั้งเดียวกับจู่โจมต่อเนื่องด้วย น่าสนใจมาก ผมถือว่า Starter Deck ของชุดนี้นะครับเป็น Starter Deck ที่น่าสนใจมากเลย คุ้มที่จะเปิดมากๆชุดนี้ เปิดมาครับใน1กล่องจะมี1 deck แล้วก็ มีคู่มือแล้วก็มีเม็ดเคาน์เตอร์กระดาษให้นะครับผม เท่ากับเราเปิด1กล่อง แล้วเล่นได้เลยนะครับ เปิดกับเพื่อนคนละกล่องจับเล่นได้เลยโอ้ ถือว่า ดีมากเลยนะครับดูที่เราได้ธาตุอะไรข้างหน้าเป็น ไร้ธาตุนะครับ ดูซิว่าเราจะได้ V อะไร ในกล่องแรก ฟึบ ได้ พี่เงรุมา4ใบ ร่างพัฒนา ES Sun ให้ Super Ball มาด้วยครับ นี่ของใช้ กี่ใบวะ2ใบให้โปเกเกียอีก1 2ใบฮอปแล้วก็ให้ Energy Powerful มาด้วยครับ โอ้โห เป็นพลังงานพิเศษเอาไว้เล่นกับโปเกมอนใสครับ โห ให้ออโรราจี้มาด้วยครับผม ถือว่า โอ้โห ค่อนข้างดีเลยนะครับ Starter Deck นี้ เป็นพลังงานหมัด แล้วเมื่อกี้เป็นมืด แล้วอันนี้เป็นไฟ โอ้โห ให้มา3ท่าเลยครับ โอ้4ท่าเลยครับ ฮะ มันให้ทุกท่าเลยป่ะเนี่ย โอ้ มันให้พลังงานมาทุกท่าเลยครับอ๋อแล้วก็เป็น EVV ครับผม ก็ปกติของ Starter เฮ้ โห โห เฮ้ย เอาจริง ให้ทั้ง V แล้ว V Max มาเลยครับ โอ้ EV V Max มาไปแล้ว โอ้ เฮ้ย ให้มาอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ โคตรคุ้ม โอ้ ดูใบต่อไปก่อนครับ โอ้โห ตื่นเต้น ไม่คิดว่าจะให้มาเป็นคู่แบบนี้นะครับ อันนี้คือผมโชคดีหรือว่ามันให้มาแบบนี้อยู่แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวลองเปิดไปทุกกล่องดูก็น่าจะรู้ โอเคครับ ให้พลังงานไฟมาอีก ต่อไปข้างหลัง พลังงานไฟ อ๋อ แล้วก็เอนเต้แล เชือกหลบหนี แคมเซต สวิต โอ้ ให้คอนี่สู้สุดใจมาด้วย โอ้ ให้ศาสตราจารย์มาด้วย ให้โปเกมอนปลอมด้วยฮอป โอ้โห โอ้โห กล่องหนึ่งนี่ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเราลองดูต่อไปกันเลยว่าจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือผมไม่แน่ใจมากๆเลยนะว่า อันนี้คือผมดวงดี <laughs> หรือว่ามันให้มาแบบนี้อยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวเราลองไปกล่องต่อไปกันต่อเลย โอ้ โอ้กิวการ์ด โอ้ ให้ควิกบอลด้วยครับ ซูเปอร์บอล ให้ลูกอม โอ้ ให้เมทัลซอเซอร์ด้วย โอ้โห ให้พลังงานพิเศษของเหล็กด้วยครับ ออโรราพลัง ออโรราเอเนจี แล้วก็พลังงานเหล็ก แล้วก็ได้ อาเมอร์กา มันอ่านว่าอะไรนะ อามอก้าปะ อามอก้าวีครับผม แต่ว่ากล่องนี้ไม่มี V Max นะครับ หรือว่า กล่องแรกเราดวงดีจริงๆ <laughs> ข้างหลังก็เหมือนเดิมครับ ชิบะ ให้ชิบะมาด้วยครับ จู่โจมครั้งเดียว ให้ศาสตราจารย์มา2ใบ แล้วก็โปเกมอนปลอม แล้วก็ฮอป โอเค เฮ้ย โอ้โห สุดยอด กล่องแรกมาก็ได้ V Max เลยครับ ไปลุยได้ เฮ้ยได้ธาตุน้ำว่ะ ได้คาแม็กปะเนี่ย ได้คาแม็กปะเนี่ย คาแม็กปะเนี่ย คาแม็กปะเนี่ย ซาลิเกอร์โวเคเนียนให้โวเคเนียนน้ำมาด้วยครับฮะให้มอสโนด้วยโอ้โหควิกบอล โอ้ให้ถังน้ำคือพอเปิดได้หน้ากล่องเป็นธาตุอะไรนะครับคือข้างในมันจะให้พวกของ support ของธาตุนั้นๆมาให้เลยนะครับถือว่าแบบค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ คุ้มที่จะเปิดมากๆอ๋อแล้วก็ได้ Impel V ครับจู่โจมต่อเนื่อง แล้วก็ไม่มี VMAX แปลว่าเราดวงดีนะครับผม โดลเพา คันเบ็ดสับเปลี่ยน โอเค ที่สังเกตมาคือของข้างหลังเนี่ยจะให้มาเหมือนกันหมดเลยนะครับจะต่างกันแค่ พวกของครึ่งหน้าที่จะให้มาตามธาตุหน้ากล่อง เฮ้ยแต่ผมว่ามันคุ้มมากเลยนะเป็น starter ที่คุ้มจริงๆนะครับ ปุ๊บ เฮ้ยธาตุใสอีกแล้วอีวีอีกปะเนี่ย อีวีอีกแล้วปะเนี่ย อีวีอีกแล้วปะเนี่ย ไปรีบเปิด ไปไวเลยครับ ข้างหน้าเป็นธาตุใสก็จะให้มาเหมือนกล่องแรกนะครับ อ๋อพอเป็นธาตุใสมันจะให้พลังงานมาทุกสีเลยครับ โอ้แล้วก็เป็น EV อีกแล้วครับ EVV กับ EVV Max อีกแล้ว ดวงดีหรือว่ามันออกง่ายวะ <laughs> ที่เหลือข้างหลังก็จะให้มาเหมือนเดิม โอเคครับกล่องนี้ก็ EVV Max อีกแล้ว ธาตุพืชครับ มาดาซึโบมิ อุซึด้ง อุซึบอส เซเลบีครับ ได้ควิกบอลได้ซูเปอร์บอล โห แล้วก็ได้ V เป็น โคโรท็อกซ์ V โอเคข้างหลังเป็นมืดครับ เป็นใส ได้โคแบท V โคแบท แล้วก็ข้างหลัง โอเค โอเคครับ ผ่านไป5กล่องครึ่งแถวแล้ว เหลืออีก5กล่อง คาแม็กจะโผล่มาไหม ไปลุ้นกัน เฮ้ยหรือว่าถ้าแค่ได้ VMAX ก็ถือว่าโอเคแล้วป่าวะ เคลียร์ขยะก่อน เริ่มรกได้พืชอีกแล้วครับแต่ว่าตัวข้างหน้ากล่องจะไม่ใช่ มาดาซึโบมิแบบเมื่อกี้ แปลว่า V อาจจะเป็นคนละตัวกัน เห็นขอบๆดำๆมาแล้ว แล้วก็เป็น ปึ๊บ แอปปลิว V ครับผม แล้วก็ข้างหลังเป็นธาตุน้ำ ได้คิงดราแล้วก็ข้างหลังจะเป็นเทรนเนอร์เหมือนเดิม โอเคครับ ปึ๊บ เฮ้ยเป็นธาตุใสแต่ว่า ไม่ใช่ใสเดียวกับกล่องแรกที่เปิดได้ EV เมื่อกี้นะครับ เป็นไร้ธาตุ แปลว่า V ตรงกลางอาจจะไม่ใช่ EV แล้ว ได้ควิกบอลโปเกเกียฮอป แล้วก็ถ้าเปิดสายครับจะได้พลังงานเป็นทุกสีเลยแล้วก็จะได้มูแลน V ครับผม ข้างหลังเป็นมืดก็คงเป็นแรโคแบท โอเคข้างหลังก็โอ้ยเฮ้ย ให้ตะข่ายจับคืนด้วย โอ้โห โอ้โห เฮ้ยให้แมรี่ด้วยครับเอ้ยอันนี้ข้างหลังแปลกกว่าอันอื่นเลยครับไม่เหมือนกันเลย โอ้โห starter deck นี้แบบลุ้นได้ เปิดหน้าลุ้นมากเลย ลุ้นสนุกดีนะครับ ผมก็คงไม่จบที่แถวเดียวเช่นเคย <laughs> เป็นกล่องแรกที่เปิดได้ไฟฟ้าเลย ควิกบอล ให้โหให้ Energy Speed ด้วย โอเคมากๆแล้วก็ V เป็น ปื้อคาปูโคเคโคครับผม คาปูโคเคโค V ครับ โอ้โห แล้วก็ข้างหลังเป็นมืด โคแบทให้ได้ตาข่ายจับคืนอีกแล้ว แล้วก็ จะเป็นแมรี่2ใบ หรือว่าข้างหลังมันจะมีให้เทรนเนอร์2แบบว่ะ มีแบบ2เซตให้สุ่มให้อะไรประมาณนี้ สุดท้ายอันนี้เป็นธาตุเฮ้ยธาตุต่อสู้อ่ะเป็นจู่โจมครั้งเดียวผมคิดว่า V น่าจะเป็น V ของ วูลาโอส จู่โจมครั้งเดียวนะครับ ควิกบอล ไซโต้โอ้ให้ไซโต้กับพลังงาน หมัดพิเศษด้วยแล้วก็เป็นใช่จริงๆด้วยบูราโอสจู่โจมครั้งเดียวครับ แล้วก็ข้างหลังเป็นพลังจิต โอเค เหลือกล่องสุดท้าย คาแม็ก V Max อยู่ไหน ซ้ำน่าจะเป็นโคเคโค วีแบบกล่องที่ผ่านมาเมื่อกี้ โคเคโค V ครับผม ข้างหลังเป็น V ได้ตาข่ายแล้วก็เป็นแมรี่2ใบโอเคครับ ก็หมดไปแล้วกับ starter 1แถว ผมคิดว่าเราโชคดีนะจริงๆเราได้ EV VMAX 2ใบเลยนะครับ จากกล่องที่1กับกล่องที่3แต่ว่า ตัวอื่นไม่ออกเลยออกเป็น EV 2ตัวเลย แต่ผมโอ้โหแต่ผมคิดว่าโชคดีนะได้ VMAX 2กล่อง จริงๆ rate ค่อนข้างออกยากเลยนะครับ VMAX จากกล่อง Starter เป็นกล่อง Starter ที่น่าสนใจแล้วก็น่าเปิดมากๆเลยนะครับชุดนี้ ก็เพื่อนๆลองไปเปิดกันได้เลยนะครับตอนนี้ที่ร้าน Nut Card นะครับมี จำหน่ายแล้วเรียบร้อย ถ้าชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกด Subscribe เรานะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆได้ไปเปิดแล้วนะครับอย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยว่าเปิดได้อะไรกันบ้าง มาขิงหน่อยโอ้โหพี่ผมเปิดได้คาแม็ก V Max นี่โอ้โหเปิดง่ายมากเลยอะไรครับอยากรู้ครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ ไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย